إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับ หัวใจนั้นคือสัญญาณบอกความจริงของชีวิต และเป็นแก่นแท้ของมนุษย์ทุกคน หัวใจนั้นคือความงาม และเป็นเกียรติภูมิของมนุษย์ในโลกดุนยานี้ และมันเป็นเสบียง เป็นทรัพย์สมบัติของพวกเราทุกคนในวันอาคิเราะห์ ในร่างกายของมนุษย์นั้นหัวใจมีตำแหน่งที่สูงที่สุด หัวใจมีอำนาจสูงที่สุดในการควบคุมอวัยวะทุกอย่างของเรา หัวใจคือกษัตริย์ เมื่อใดก็ตามที่หัวใจออกคำสั่ง อวัยวะทั้งหมดก็จะปฏิบัติตาม หัวใจคือแม่ทัพ เมื่อบัญชาการอะไรแล้ว อวัยวะทุกอย่าง ซึ่งเปรียบเสมือนกับ กองทัพของเขาเนี่ยก็จะปฏิบัติตามทุกอย่าง ดังนั้นแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่ง ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่า อินนะฟิลญะซะดิมุดกะอิซาศอละฮัตศอละฮัลญะซะดุกุลลุวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดัลญะซะดุกุลลุอะลาวะฮิยัลกัลบุน พึงรู้เถิดว่า ในร่างกายของมนุษย์นั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าหากว่าก้อนเนื้อก้อนนี้มันดี ทุกอย่างก็จะดีไปด้วย แต่ถ้าหากว่าก้อนเนื้อก้อนนี้มันเสียหายแล้วไซ ทุกอย่างของร่างกายมันก็เสียหายไปด้วยพึงทราบเถิดว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นคือหัวใจ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับ เรื่องหัวใจเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อย พี่น้องของเราก็พูดคุยกัน เยอะ ซ้ำหลายครั้ง แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึก ยังไงก็แล้วแต่กับเรื่องของหัวใจเรื่องของเจตนาเรื่องของนิยัต เรื่องนี้มันก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันอยู่เสมอ ซ้ำๆตลอดเวลาจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เนื่องจากว่าเงื่อนไข ข้อหนึ่งข้อและเป็นข้อที่สำคัญที่สุดในศาสนาของเราในการที่ชีวิตของเรานี้อามานต่างๆของเราจะถูกตอบรับคือเรื่องของหัวใจ คือเรื่องของนิยัตคือเรื่องของความอิคลาส แท้จริงแล้วหัวใจของมนุษย์บางส่วนนั้น โบยบินอยู่บนท้องฟ้า ผูกติดอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่หัวใจบางดวงนั้นก็ตกต่ำ ตกต่ำแล้วตกต่ำอีก ตกตกหลุมพรางและติดกับดักของชัยฏอน รวมถึงกับดักของอารมณ์ใฝ่ต่ำของฮาวานัฟสู ดังนั้นเราจึงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หัวใจของพวกเราทุกคนที่นี่เป็นหัวใจที่ยึดโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอไม่ใช่หัวใจที่ติดกับดักของชัยฏอนและอารมณ์ใฝ่ต่ำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน บอกว่า มีเพียงหัวใจดวงเดียวเท่านั้น ที่จะ รอดพ้นปลอดภัยจากอันตรายทุกอย่างจากโรคภัยทุกอย่าง อัลเยามุลายันฟะอุมาลุวะลาบะนูนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินซะลีม ในวันอาคิเราะห์ข้างหน้า ในวันนั้น ทรัพย์สินและลูกหลานจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนอกจากหัวใจที่สลีมเท่านั้น หัวใจที่ปลอดภัยหัวใจที่สงบเท่านั้นดังนั้นอย่างที่ผมกล่าวไปในช่วงต้นเมื่อกี้ว่าหัวใจเป็นสมบัติของเรา ที่จะมีคุณค่าที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นนี่คือความสำคัญของหัวใจนี่คือความสำคัญของการขัดเกลาจิตใจให้มันมีความบริสุทธิ์ให้มันมีความอิคลาสอยู่เสมอดังนั้น หน้าที่อามานะห์หรือบทบาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการหนึ่ง ที่ท่านนบีถูกส่งมาบนโลกใบนี้ก็คือการขัดเกลาจิตใจ ในหลายๆซูเราะห์ในหลายอายะห์ในอัลกุรอานอัลลอฮ์กล่าวว่าท่านนบีเนี่ยถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่สี่อย่างด้วยกัน หนึ่งคือยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮีคืออ่านอายะห์ต่างๆของอัลลอฮ์ให้มนุษย์ทั้งหมดได้ฟัง สองวะยูซักกีฮิมเนี่ยคือการขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้อีหม่านต่ออัลลอฮ์ให้เชื่อฟังท่านนบีให้เชื่อในวันอาคิเราะห์ให้มีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์และสอนกิตาบสอนคัมภีร์และสอนอัลฮิกมะห์คืออัสซุนนะห์ นี่คือหน้าที่ของท่านนบี ดังนั้นสิ่งที่ท่านนบีอยากจะเห็นจากอุมมะห์ท่านนบีทุกคนก็คือการที่พวกเรานั้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ปลอดพ้นจากชิริกต่างๆการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ปลอดพ้นจากความ หลงรัก ในดุนยา และปลอดพ้นจากอารมณ์ใฝ่ต่ำทั้งหมด ที่มันจะละเมิดขอบเขตของศาสนา และนี่คือความสำคัญของของเรื่องหัวใจ ดังนั้น อุลามะหลายๆท่านมักจะพูดประโยคประโยคหนึ่งเวลาที่จะเริ่มบรรยายหรือเริ่มการเรียนการสอนกับลูกศิษย์ของของพวกเขา เขาจะถามคำถามอันหนึ่งซึ่งผมชอบมากเขาถามว่าไกฟะฮาลุกุลูบุกุมมะอัลลอฮ์ หัวใจของพวกท่านกับอัลลอฮ์เป็นยังไงบ้าง ตื่นเช้ามาเราเคยตรวจสอบตัวเองไหมว่าเราคิดถึงอะไรเรานึกถึงอะไร หรือตื่นเช้ามาเราก็นึกถึงเรื่องการงานอาชีพเรื่องการบ้านเรื่องงานเรื่องการเรียนเลย โดยที่ลืมไปว่าผู้ที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยมีมีผู้ที่ปลุกเราขึ้นมานะ นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราออกไปทำงานหรือออกไปแสวงหาความรู้ศึกษาเล่าเรียนหัวใจของเรายังอยู่กับอัลลอฮ์หรือเปล่า ตอนเที่ยงเมื่อเสียงอาซานดังขึ้น เรานึกถึงอัลลอฮ์หรือเปล่าหรือว่าหัวใจมันยังผูกติดสารวนอยู่กับงานที่เราทำอยู่ ตอนเย็นขณะที่เริ่มเหนื่อยล้า เรามีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์หรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วอยากจะพักผ่อน คำถามพวกนี้คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่สำคัญมากซึ่งเราต้องถามตัวเองอยู่เสมอ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีหัวใจที่สลีมหัวใจที่ผูกมัดเชื่อมโยงอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา คำว่าอิคลาสที่พวกเรามักจะได้ยินอยู่เสมอๆที่เราแปลว่าความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเรื่องที่ในหลักการศาสนาอิสลามสอนเอาไว้เยอะมากเน้นย้ำเอาไว้เยอะมาก บรรดาอุลามะก็ให้ ให้คำนิยามหรือให้ความหมายของคำว่าอิคลาสเนี่ยแตกต่างกันไปครับผมจะนำเสนอความความหมายบางส่วนนะครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นว่าหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับ อุลามะบางท่านได้ให้ความหมายของอัลอิคลาสความบริสุทธิ์ใจเอาไว้ว่า อัลอิคลาสนิสยานุรุยะตุลคอลกี ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจนั้นคือการที่เรา ลืมหรือว่ามองข้ามสายตาทั้งหมดเลยของสิ่งถูกสร้าง สายตาทั้งหมดของมนุษย์คือเราไม่ไม่สนใจไม่แคร์ว่ามนุษย์เนี่ยจะมองเรายังไงบ้างเขาจะชื่นชมเราหรือเปล่าเขาจะตำหนิเราหรือเปล่าเขาจะยกย่องเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะคิดยังไงกับเราเราไม่สนใจพวกนี้เรามองข้ามไป แต่สิ่งที่เราสนใจคือบิดาวามินนะซอริอิลาคอลิกิซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เราสนใจคือสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น คือเราสนใจว่าอัลลอฮฺเนี่ยจะมองเราอย่างไรบ้าง ถ้าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้าเรามีพฤติกรรมแบบนี้อัลลอฮฺจะมองเรายังไงอัลลอฮฺจะรักเราหรือเปล่าหรือเราจะโกรธเกรี้ยวเรา ถ้าหากว่าเราละทิ้งการละหมาดอัลลอฮฺจะมองเรายังไงบ้างนี่คือสิ่งที่เราสนใจ นี่คือความอิคลาส ในขณะที่อุลามะบางท่านก็ได้ให้ความหมายอย่างอื่นบางท่านบอกว่าอัลมุคลิส อัลลซียะมะลุลอามัลวะลายูรีดูอัยยะฮมะดะฮุนนัส มุคลิสคนที่มีความบริสุทธิ์ใจนั้นคือคนที่ทำอามานทุกอย่างเลยโดยที่ไม่สนใจว่ามนุษย์จะยกย่องเขาหรือเปล่า อันนี้คืออธิบายเสริมของเมื่อกี้คือไม่สนใจว่ามนุษย์จะยกย่องหรือให้เกียรติเขาหรือเปล่าแต่ที่เขาทำคือเขาสนใจอัลลอฮ์อย่างเดียว เพราะมีอุลามะบางท่าน ก็ได้อธิบายว่า คนที่มีความบริสุทธิ์ใจนั้นคือคนที่ปกปิดความดีของเขาเหมือนที่เขาปกปิดความชั่วของเขา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาเราทำความดีถ้าหากว่าเราปล่อยให้หัวใจของเราไหลไปตามอารมณ์นัฟซูของเราเราก็อยากให้คนอื่นเห็นความดีของเรา อยากให้คนอื่นพูดถึงความดีของเราอยากให้ใครต่อใครรับรู้ถึงความดีของเรา เพื่อที่เราจะได้ เป็นคนดีในสายตาของคนอื่น แต่ไม่ใช่คนที่มีความอิคลาสเนี่ยเขาจะพยายามปกปิดความดีของเขาให้มีเพียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้ก็เพียงพอแล้ว ไม่มีใครสักคนเลยบนโลกใบนี้รู้ว่าเขาทำความดีก็ไม่เป็นไรแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประจักษ์พยานว่าเขาได้ทำความดีเพื่อพระองค์แล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเรื่องราว นี้เราได้ยินกันบ่อยอยู่เสมอเป็นผู้หญิงในสมัยบานีอิสรออีล ที่ทำความดีกับสุนัขตัวหนึ่งโดยการให้อาหารให้น้ำกับสุนัขตัวนั้นไม่มีใครเห็นเขา ไม่มีใครเห็นเธอว่าเธอทำความดีนี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็น ดังนั้นแม้ว่าเธอจะทำความผิดมากมายแค่ไหนก็ตามทำประเวณีก็ตามแต่เนื่องจากความดีอันนี้ที่เธอทำและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นว่าเธอเนี่ยทำความดีนี้เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจึงให้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นโสเภณีที่ทำประเวณีทำซินาอยู่เสมอเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความสำคัญของการมีหัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจที่เชื่อมโยงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ ทำความกลัวว่าคนปกปิดความดีของตัวเองเหมือนกับที่ปกปิดความชั่วของตัวเอง เวลาเราทำความชั่วบางอย่างทำความผิดบางอย่างเราก็อยากให้เราก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราทำความผิด เช่นเดียวเช่นเดียวกันนั้นแหละที่เราจะต้องทำกับความดีที่เราได้ทำลงไป ดังนั้นผมอยากจะยกตัวอย่าง คนรุ่นก่อนที่เขา ที่เราเชื่อว่าเขามีความบริสุทธิ์ใจอย่างมากต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาเป็นคนที่มุสลิมทุกคนยกย่องเขา มีสองตัวอย่างที่ผมอยากจะนำเสนอณตรงนี้นะครับ คนที่หนึ่งเป็นเหลนของท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ชื่อว่าไซนุลอาบิดีนบินอาลีบินฮัสซันบินอาลีบินอบีตอลิบ เป็นเหลนของท่านของท่านอาลีนะครับ คนนี้ไซนุลอาบิดีนเขาเป็นคนร่ำรวยในเมืองมะดีนะห์ เป็นคนที่รวยมากมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายมีคนรับใช้มีบ้านใหญ่โตและมีทาสที่คอยดูแลรับใช้เขาอยู่เสมอ ชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยมองเขาเนี่ยเป็นคนรวยและมองเขาว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือสังคมสักเท่าไหร่ คนทั่วไปจะมองเขาอย่างนั้น แต่ในวันที่เขาตายเนี่ยเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นก็คือคนที่มาทำญะนาซะห์ของเขาเนี่ยมาอาบน้ำญะนาซะห์ให้กับซัยนุลอาบิดีนเนี่ย ได้พบเห็นร่องรอยบนบ่าทั้งสองข้างของซัยนุลอาบิดีนเป็นร่องรอยสีดำเขาก็เลยคุยกันจึงมีการคุยกันขึ้นว่านี่มันคือร่องรอยอะไร ซัยนุลอาบิดีนไม่เคยทำงานหนัก มีคนใช้คอยดูแลอยู่เสมอมีทาสที่คอยทำงานให้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนรวยสวมเสื้อผ้าดี แต่ทำไมถึงมีร่องรอยเหล่านี้ได้ คนจึงพูดคุยกัน พูดคุยกันจนกระทั่งว่ามีญาติ เครือญาติของซัยนุลอาบิดีนคนหนึ่ง ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความลับบางอย่างของซัยนุลอาบิดีนจึงบอกกับผู้คนที่มาล้อมวงตรงนั้นเนี่ยบอกกับเขาว่านี่คือร่องรอยของการแบกของหนัก แล้วจึงเล่าเรื่องราวของซัยนุลอาบิดีนที่เป็นความลับตลอดชีวิตของซัยนุลอาบิดีนไม่มีใครรู้เลยนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและญาติคนใกล้ชิดเมื่อกี้ เขาเล่าว่าซัยนุลอาบิดีนเนี่ยหลังจากที่ตะวัน ลับขอบฟ้าไปแล้วหลังจากมืดไปแล้วเนี่ย แล้วก็ทุกคนในบ้านของเขาเนี่ยเริ่มเข้านอนแล้วลูกของเขาภรรยาของเขาคนรับใช้เริ่มกลับบ้านแล้วเนี่ยเหลือเขาคนเดียวเขายังไม่นอน สิ่งที่เขาทำคือเขาไปที่ ไปที่ส่วนของเอ่อเก็บของต่างๆในบ้านของเขา แล้วเขาก็เริ่มแบก แบกข้าวแบกขนมปังแบก สิ่งของต่างๆออกไปข้างนอกเพียงลำพังไม่ใช่แบกอย่างเดียวเท่านั้น เขาแบกในช่วงเวลาที่มืดสนิทที่ ไม่มีใครแล้วบนท้องถนน และไม่หยุดเพียงแค่นั้นเขายังปิดหน้าของตัวเองด้วยเรื่องนี้มีรายงานในหนังสือประวัติศาสตร์ของอิสลามนะครับสามารถไปอ่านได้ ปิดหน้าของเขาเองด้วยและเดินออกไปข้างนอกในเวลาค่ำคืนพร้อมกับแบกขนมปังและอาหารต่างๆเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงเสื้อผ้าด้วยแบกออกไป และเขาก็เดินไปตามหมู่บ้านไปตามบ้านของคนยากจนและเด็กกำพร้า แล้วเขาก็วางของ ให้กับคนเหล่านั้นเนี่ย ทีละบ้าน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  สิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีกก็คือเขาเคาะประตูวางของเคาะประตูแล้วรีบเดินไปเลย เพื่อที่คนในบ้านจะได้ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนบริจาค ของเหล่านั้นให้กับให้กับคนจนแล้วก็เด็กกำพร้าเหล่าพวกนั้น เขาทำอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตของตัวเองดังนั้นร่องรอยของเขาเนี่ยจึงมีปรากฏบนไหล่ เป็นร่องรอยของการแบกของหนัก หลังจากที่ซัยนุลอาบิดีนเสียชีวิตนะครับ ไม่มีใครเลยไม่เอ่อคนยากจนจำนวนประมาณหนึ่งร้อยหลังเนี่ยหนึ่งร้อยครอบครัวเนี่ยไม่ได้รับของใดๆอีกเลยของช่วยเหลือใดๆอีกเลย จนกระทั่งมารู้ความลับอันนี้ อุลามะได้ให้ข้อคิดอย่างหนึ่งทำไมซัยนุลอาบิดีนต้องทำอย่างนี้ด้วย จริงๆเขาสามารถที่จะ เอาอาหารหรือว่าเอาเครื่องดื่มหรือว่าเอาของต่างๆที่เขาต้องการบริจาคกับคนยากจนให้เด็กกำพร้าเนี่ยเขาสามารถเอาไปให้ในตอนกลางวันก็ได้ สามารถที่จะ ออบอกคนรับใช้หรือว่าท่านให้เอาไปแทนก็ได้แต่เขาไม่ทำ เนื่องจากอุลามะได้ได้อธิบายว่าเนื่องจากว่าไซนุลอาบิดีนต้องการให้การงานอันนี้เป็นของเขาเพียงคนเดียว ไม่อยากให้มีหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้น ให้เป็นอามานให้เป็นความดีที่เขาทำคนเดียวเพียงลำพังไม่มีใครเห็นมีเพียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เห็น นี่คือตัวอย่างที่น่าประทับใจมากและน่าจะเป็นบทเรียนให้เราได้ทำอะไรบางอย่างในทำนองนี้ ตัวอย่างอีก อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นคนนี้เป็นตาบีอีน เป็นตาบีอีน ชื่อของเขาคือ ดาวูดอิบนุอบีฮินด์ รอฮิมะฮุลลอฮ์คนนี้เป็นตาบีอีนเขาทำอาชีพอาชีพเนี่ยเป็น เป็นพ่อค้าเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าในตลาด เป็นพนักงานขายเสื้อผ้าในตลาดก็แสดงว่าน่าจะเป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยเหมือนซัยนุลอาบิดีน ก็คือมีอาชีพมีการงานของตัวเอง สิ่งที่เขาทำเนี่ยอิหม่ามอัซซะฮะบีได้เขียนไว้ในในหนังสือประวัติศาสตร์ของท่านเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่า ดาวูดเนี่ยในทุกๆเช้าเนี่ยเขาจะเอ่อเตรียมสำรับเตรียมเตรียมเตรียมอาหารเตรียมข้าวของเขาเนี่ยออกไปใส่ถุงแล้วก็ออกไป เดินออกไป นั่นหมายความว่าคนที่บ้านเนี่ยเข้าใจว่าก็เขาไม่ได้น่าจะไม่ได้ทำอะไรก็คือเป็นออกไปปกติ เอากับข้าวไปกินที่ทำงาน คนที่บ้านเข้าใจแบบนั้น แต่พอเดินไประหว่างทางเนี่ยพอใกล้ถึงตลาดเนี่ยดาวูดก็เอาอาหารของตัวเองครับที่ใส่ถุงเนี่ยมอบให้กับคนยากจนระหว่างทาง แสดงว่าดาวูดไม่ได้กินอาหารเช้าไม่ได้กินอาหารเช้าเพราะอาหารของเขาเนี่ยได้มอบให้กับคนยากจนไปเรียบร้อยแล้ว พอไปถึงที่ตลาดไปถึงร้านของเขาเนี่ยคนที่คนที่คนที่ทำงานก็เข้าใจว่าเขากิน ข้าวจากที่บ้านมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำงานในวันนั้นเรียบร้อยแล้ว เขาก็ทำงานไปตอนเที่ยงไม่กินข้าว เอ่อทำงานไปจนกระทั่งว่าตอนถึงตอนเย็นเขาก็กลับไปที่บ้านพอถึงตอนเย็นแล้วก็ละหมาดมักริบในที่ตลาดเลยแล้วก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปกินข้าวกับครอบครัว ชีวิตของเขาเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนี้สี่สิบปีนะครับ อิหม่ามอัซฮะบีได้เขียนเอาไว้ได้บันทึกเอาไว้เป็นเวลาสี่สิบปีใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันของเขาเป็นอย่างนี้ ตื่นตอนเช้าเตรียมอาหารแล้วก็ออกไปออกไปทำงานอาหารที่เขาเตรียมมาก็มาให้กับคนยากจนระหว่างทาง แล้วก็ทำงานทั้งวันจนกระทั่งถึงมักริบละหมาดมักริบเรียบร้อยกลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัว เป็นเวลาสี่สิบปี มันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าดาวูดอิบนุอบีฮินดีเนี่ยถือศีลอดซุนนะห์เป็นเวลาสี่สิบปีโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาถือศีลอดแม้แต่คนที่เป็นครอบครัวของเขาก็ตามภรรยาของเขาลูกของเขาก็ไม่มีใครรู้เลย นี่เป็นอามานเป็นความลับ ของเขาทั้งสองคนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น สิ่งที่ผมนำเสนอไปไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่สามารถทำการงานทำอามัลต่างๆแล้วคนอื่นเห็นเนี่ยไม่ใช่ เราสามารถทำได้ปกติแต่ สิ่งที่อยากนำเสนอก็คือเราควรมีอามานบางอย่าง ที่มีเพียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นรู้ว่าเราทำอามานอันนั้น เพื่อที่ว่า เราหวังว่าการงานอันเนี้ย จะเป็นการงานที่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเนื่องจากว่าไม่มีใครเห็น นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น จึงอยากเชิญชวนนะครับให้พวกเราทุกคน พยายามให้มีความอิคลาสในการงานทุกอย่างที่เราทำและสองพยายามให้มีอามัลบางอย่างที่เราทำโดยที่ไม่มีใครรู้ อาจจะเป็นการซิกรุลลอฮ์เพียงลำพัง อาจจะเป็นการกล่าวอิสติกฟาร์เพียงลำพังอาจจะเป็นการตื่นขึ้นมาละหมาดยามค่ำคืนโดยที่คนในครอบครัวเราก็ไม่รู้อาจจะเป็นการอ่านกุรอาน ในที่ใดที่หนึ่งที่ไม่มีใครได้ยินเรา อาจจะเป็นอะไรอามัลก็อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้ว เราหวังว่าอามัลอันนี้เราทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงคนเดียวเท่านั้นเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะครับ เหล่านี้คือ คือคือตัวอย่างที่เราสามารถได้รับประโยชน์จากพวกเขาดังนั้นอุลามะจึงมีคำพูดอันหนึ่งซึ่งผมชอบมากเขาบอกว่าคนที่มีความรักนั้นมักจะมีความลับ เวลาเรารักใครสักคนหนึ่ง เรามักจะมีความความลับระหว่างเขาเรารักภรรยาของเราเราก็จะมีความลับบางอย่างที่เรากับภรรยาเท่านั้นที่รู้คนอื่นไม่รู้ เรารักลูกเรา เราก็มักจะมีความลับบางอย่างที่เรากับลูกของเราเนี่ยรู้แต่แม่ของเขาเพื่อนของเขาเนี่ยไม่รู้ เรารักเพื่อนของเราเพื่อนสนิทของเราเราก็จะมีความลับบางอย่างที่มีเรากับเพื่อนอย่างเดียวเท่านั้นที่รู้คนอื่นไม่รู้เช่นเดียวกันครับถ้าหากว่าเรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ควรมีความลับบางอย่างที่มีเพียงเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้คนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้เลย คนที่มีความรักนั้นมักมีความลับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลา ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับท่านนบีกล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนียาตวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาแท้จริงแล้วการงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาและทุกคนจะได้รับตามที่ตนตนได้เจตนาเอาไว้ เป็นเป็นหะดีษพื้นฐานที่เราทุกคนได้ยินกันบ่อย ครับ ก็อยากเน้นย้ำเรื่องนี้ ว่าให้เราพยายาม พยายามนิยัตอยู่เสมอเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อามานอะไรก็แล้วแต่นี่คือหนึ่งสองคือเมื่อเราเริ่มต้นทำอามานแล้วเนี่ยให้เราพยายามตรวจสอบอยู่เสมอด้วย เพราะเป็นไปได้ว่าเราทำอามานอันนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจในตอนต้นแต่พอขณะทำเนี่ยเราเริ่มมีความ มีมลทินเข้ามาในในนิยัตของเราเป็นไปได้ และหลังจากทำอามานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทบทวนนิยัตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเรายังมีความบริสุทธิ์ใจมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่นการละหมาดเป็นไปได้ว่าก่อนที่เราจะเริ่มละหมาดเนี่ย เราอาจจะมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ก็ได้เราเดินมาละหมาดโดยที่มีใจมุ่งตรงไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังผลบุญจากอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นไปได้ แต่พอเริ่มกล่าวตักบีรเริ่มเข้ารุกัวสุญูดเป็นไปได้ว่าอาจจะมีชัยฏอนเริ่มมายุแย่เรา หรือเราเริ่มคล้อยตามคนที่อยู่รอบๆตัวเราที่กำลังมองมายังเราแต่เราก็เริ่มมีใจที่หันเหไปจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องตรวจสอบนิยัตของเราระหว่างทำอามัลด้วย และเช่นเดียวกันหลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกันว่าเรายังหวังการชื่นชมจากอัลลอฮ์หรือว่าเราเริ่ม เบนเบนความสนใจเนี่ยไปยังคำชื่นชมของมนุษย์การดูของมนุษย์สายตาของมนุษย์หรือเปล่า ดังนั้นจึงอยากให้พวกเรา เอ่อพยายามทำตามกระบวนการนี้ ก่อนเริ่มทำขณะทำและหลังจากทำให้เราพยายามตรวจสอบหัวใจของเราอยู่เสมอเพราะหัวใจของเรานี่แหละที่จะเป็นเสบียงเป็นทรัพย์สมบัติของเราที่จะทำให้เรานั้น รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์และได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุมะญะอัลอามัลนากุลละฮูศอลิฮะวะญะอัลฮุลิวะจฮิกะคอลิศอวะลาตะญะอัลฟีฮิลิอะฮัดไฆริกะชัยอะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้การงานทั้งหมดของเรานั้นมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์และขออย่าให้มีภาคีใดๆแม้เพียงภาคีเดียวเข้ามาในการงานของเราโอ้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานความอิคลาสให้กับพวกเราทั้งในคำพูดและการกระทำและขอและขอพระองค์ทำให้พวกเรานั้นเป็นผู้ที่มีความอิคลาสต่อพระองค์อยู่เสมอร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลนะกูนันนะมินัลคอซิรีน ร็อบบะนา ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลนะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลนะกูนันนะมินัลคอซิรีนอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.